ก็จริงๆโรงพยาบาลประจวบค่ะไม่ใช่แค่หมอคนเดียวที่มาจากนอกพื้นที่ยังมีคุณพยาบาลเจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์ที่มาจากหลายจังหวัดอย่างเช่นเพชรบุรีกาญจนบุรีค่ะสมุทรสงครามเป็นต้นนะคะก็ทุกคนมารวมตัวช่วยกันค่ะมาถึงเมื่อวานค่ะเป็นวันแรกเมื่อวานก็มาช่วยเตรียมงานบางส่วนที่ทางสมุทรสาครเตรียมไว้อยู่แล้วค่ะก็ช่วยมาดูว่ามีอะไรให้ช่วยเพิ่มเติมไหมอะค่ะต้องบอกว่าอาจจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะหนักเพราะเนื่องจากว่าน่าจะเป็นโรงพยาบาลระดับสีเหลืองแห่งแรกของภูมิภาคแต่เนื่องจากวันนี้เป็นวันแรกก็คือคนไข้ยังค่อยๆทยอยมาเป็นจำนวนไม่มากค่ะเล็กน้อยก็ยังคิดว่ายังพอจะไหวแต่ว่ายังไม่รู้ในอนาคตค่ะอีกสัก
มาจากโรงพยาบาลประจวบ
2-3 วันข้างหน้าหรือว่าสัปดาห์ข้างหน้าค่ะถ้าคนไข้มีจำนวนที่เพิ่มมากขึ้นแล้วอะค่ะจะเป็นยังไง
คุณหมอเตรียมตัวยังไงบ้างครับในการรับ
ก็เตรียมทีมค่ะแล้วก็เตรียมอุปกรณ์บางอย่างที่เอามาช่วยเสริมได้ค่ะแล้วก็ เตรียมใจก็คือสุขภาพพักผ่อนได้เพียงพอค่ะแล้วก็เหมือนเตรียม concept ที่ว่าเราจะ ทำงานยังไงไม่ให้ ให้ปลอดภัยที่สุดแล้วก็ดูแลคนไข้ยังไงให้ได้รับความปลอดภัยที่สุดค่ะภายใต้ของศักยภาพบางอย่างแล้วก็จำนวนกำลังคนที่จำกัดค่ะ
การที่มาอยู่ในพื้นที่เสี่ยงเนี่ยครอบครัวเป็นกังวลแล้วได้พูดอะไรกับเราบ้างไหมครับ
อ๋อจริงๆคือที่บ้านก็เป็นกังวลแต่ก็ให้การสนับสนุนในสิ่งที่ตัดสินใจค่ะจริงๆบุคลากรหลายๆท่านก็มาด้วยเต็มความเต็มใจแต่ก็ยังต้องบอกว่าเวลามาพื้นที่ที่มันมีความเสี่ยงสูงก็ยังมีความกดดันนิดนึงแล้วก็มีความกังวลเรื่องของการติดเชื้อค่ะแต่ทุกคนก็คือมาถึงที่งานแล้วก็ทำงานเต็มที่
อยากฝากอะไรถึงประชาชนให้เขา save ตัวเองยังไงบ้างไหมครับ
อ๋อก็ คิดว่าประชาชนก็ทำเต็มที่แล้วดูแลตัวเองแบบว่าดึงการ์ดขึ้นสูงแล้วอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากๆค่ะแล้วก็ อยากให้ประชาชนค่อนข้างรู้ตัวไว้ถ้าเมื่อไหร่มีอาการผิดปกติหรือว่ามีความเสี่ยงเงี้ยค่ะก็ให้เข้ารับการตรวจอะค่ะแล้วก็อยากฝากถึงแบบบุคลากรอื่นๆหรือว่าหน่วยงานที่รับผิดชอบอะค่ะให้ประชาชนสามารถเข้าถึงการตรวจแล้วก็เข้าถึงการรักษาได้รวดเร็วค่ะเพื่อจะลดความรุนแรงของตัวโรคในอนาคตค่ะ